สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มาพบกับแม่เกดอีกเช่นเคยนะคะเมื่อนี้นะคะแม่เกดก็มีตัวเลขนะคะของ ปู่ร่มโพธิ์นะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขปู่กับเขานะคะท่านผู้ชม เพราะว่าปู่ส่วนมากปู่ให้เลขบนนะคะ เน้นบนนะคะท่านผู้ชม เลขปู่ให้มา17นะคะ ก็ออก71นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับงวดนี้นะคะแม่เกดก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขกันนะคะ แม่เกดก็มาหาบัก ฟักนะคะ ไปแกงใส่ไก่บ้านนะคะท่านผู้ชม แกงใส่ไก่บ้านนะคะ โอ้ยอีกหน่วยหนึ่งผู้ใดบ้านรักไปเนาะหน่วยบักใหญ่หนึ่ง อีกหน่วยหนึ่งค่ะ อีกหน่วยหนึ่ง สำหรับไผนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วเนาะคะแม่เกดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เกดได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเด้อจ้า ทุกตัวเลขนะคะ ที่แม่เกดเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ มีเข่าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เกดพาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดมักนะคะก็ตามนะคะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม เบื้องต้น เนี่ยค่ะ เลขของปู่ร่มโพธิ์นะคะ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 นะคะ ปู่ว่าขันบ่มีภายใน3ตัวนี้นะคะห้ามซื้อนะคะท่านผู้ชม เน้นบนนะคะ เน้นบน ปู่ไห้นะคะ มี6มี7มี8นะคะท่านผู้ชม มี6มี7มี8นะคะ เลขของปู่นะคะ ปู่ไห้เด่นมาพร้อมเนาะค่ะ งวดนี้นะคะ ปู่จับคู่ไห้นะคะ มี16 07 08นะคะ 26 17 28 27 38 97 98นะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ ตัวเลขของปู่ร่มโพธิ์นะคะท่านผู้ชม ปู่ก็ให้เด่นมาพร้อมนะคะให้เด่นมาพร้อมมี16 26 27 28นะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขของปู่ร่มโพธิ์นะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยจ้าไว้ถ้าเบิ่งนะคะ คันผู้ใดนะคะ มีตัวดีตัวเด็ดนะคะก็ลองเอามาจับใส่กันเบิ่งนะคะ กับปู่เลขปู่ร่มโพธิ์นะคะ เพราะว่าปู่ให้มาแล้วนะคะ มี6มี7มี8นะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ตัวเลขของปู่นะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยจ้า ทุกตัวเลขนะคะ ที่แม่เกดเอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เกดก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หายไข้หายจนนะคะ ร่ำๆรวยๆ ไปนำกันเด้อจ้ะ งวดวันที่ 16 ตุลา 2564 นะคะ นะคะ ชัดบ่ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ แม่เกดก็ขอตัวลาก่อนนะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ